นี้ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดกันที่จังหวัดน่านค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะทางนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ได้ลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหายวัดภูมินทร์จังหวัดน่านค่ะ ซึ่งได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม พร้อมให้กำลังใจแก่เครือข่ายวัฒนธรรม จะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณนันทิกากิจปาโล รายงานสดที่จังหวัดน่านค่ะ เชิญค่ะคุณนันทิกา
สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดน่านค่ะคุณผู้ชมคะมีการปรับตัวสูงขึ้นตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้นะคะขณะที่ในวันนี้ค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมานางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้ลงพื้นที่มาสำรวจความเสียหายของวัดภูมินทร์โบราณสถานสำคัญของจังหวัดน่านนะคะพร้อมมอบกำลังใจให้กับเครือข่ายทางวัฒนธรรมด้วยค่ะ โดยช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมลงพื้นที่ตรวจความเสียหายวัดภูมินทร์ตำบลในเวียงอำเภอเมืองน่านจังหวัดน่านค่ะโบราณสถานสำคัญของจังหวัดน่านที่มีอายุยาวนานกว่า สี่ร้อย ปีซึ่งได้รับผลกระทบจากอุทกภัยน้ำท่วมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาส่งผลให้พระอุโบสถจตุรมุขมีรอยร้าวตั้งแต่ด้านนอกจนถึงเสาด้านในและผนังด้านในพระอุโบสถก็เกิดการบวมจากความชื้นโดยมีนางสาวธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายภาสกรบุญยลักษณ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนายพนมบุตรจันทรโชติอธิบดีกรมศิลปากรและนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านร่วมลงพื้นที่ค่ะ โอกาสนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนจำนวนหนึ่งร้อยชุดโดยมีเครือข่ายทางวัฒนธรรมรับมอบนะคะพร้อมกล่าวให้กำลังใจประชาชนค่ะโดยระบุว่าวันนี้มาเป็นตัวแทนของคณะรัฐมนตรีเพื่อให้กำลังใจพี่น้องประชาชนและรัฐบาลเต็มที่ในการช่วยเหลือฟื้นฟูและดูแลพี่น้องประชาชนไปฟังเสียงนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ
วันนี้นะคะดิฉันเองก็มาในฐานะรัฐมนตรีวัฒนธรรมนะคะก็มีเรื่องของสถานที่ต่างๆมีทั้งวัดทั้งโบราณสถานต่างๆนะคะที่ได้รับความเสียหายก็ทางกระทรวงวัฒนธรรมเองก็มาด้วยกันเพื่อมาดูแลแล้วก็แน่นอนค่ะเป็นตัวแทนของคณะรัฐมนตรีด้วยที่จะมาให้กำลังใจพี่น้องทุกท่านนะคะวันก่อนหน้านี้ก็ทราบว่ามีรัฐมนตรีมาที่นี่แล้วนะคะวันนี้ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้มาที่นี่เองแล้วก็ อยากจะให้กำลังใจทุกท่านนะคะว่าช่วงนี้เนี่ยพอน้ำลดลงไปแล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ลำบากหน่อยในการที่ต้องทำความสะอาดฟื้นฟูแล้วก็ดูแลกันและกันนะคะก็รัฐบาลก็ไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนไปไหนนะคะวันนี้ก็ลงมาดูแล้วก็ถ้าขาดเหลืออะไรอย่างไรเนี่ยก็พร้อมเต็มที่ที่จะสนับสนุนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะวันนี้
สำหรับวัดภูมินทร์ค่ะ พระมหาสุดสาครผู้ช่วยรักษาการเจ้าอาวาสวัดภูมินทร์เล่าว่า น้ำมาในช่วงกลางคืนและสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจนท่วมถึงเท้าสิงที่อยู่บนรั้ววัดนะคะ ส่วนบนพระอุโบสถค่ะเหลือเพียงหกขั้นบันไดน้ำจะท่วมถึง โดยกรมศิลปากรค่ะสันนิษฐานว่ารอยร้าวของพระอุโบสถเกิดจากการทรุดตัวของอาคาร ขณะที่จิตรกรรมฝาผนังในพระอุโบสถแม้จะไม่ถูกน้ำท่วมแต่ก็มีรอยร้าวเช่นกัน โดยการซ่อมแซมค่ะจะต้องรอให้ความชื้นหมดไปก่อน ในระยะนี้จึงต้องปิดการท่องเที่ยวพระอุโบสถไปก่อนนะคะ เนื่องจากเกรงว่าหากประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าไปจำนวนมาก อาจรับน้ำหนักไม่ไหวและพังลงมาได้ค่ะ ซึ่งจากนี้จะได้มีการสำรวจความเสียหายโดยละเอียด เพื่อบูรณะให้สมบูรณ์ที่สุด ขณะที่พระภิกษุสามเณรค่ะยังคงช่วยการกวาดล้างทำความสะอาดภายในวัดและกุฏิซึ่งถูกน้ำท่วมบริเวณชั้นล่างได้รับความเสียหายทั้งหมดค่ะ ส่วนที่บริเวณชุมชนบ้านภูมินท่าลี่ค่ะ พบว่าระดับน้ำกลับมาเพิ่มอีกครั้งในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะทำให้ประชาชนในพื้นที่ต้องกลับมาขนย้ายสิ่งของจำเป็นไปพักบ้านญาติ ซึ่งประชาชนในชุมชนค่ะ บอกว่าปีนี้น้ำมามากและประชาชนได้รับผลกระทบเป็นวงกว้าง โดยขณะที่กำลังล้างบ้านอยู่น้ำก็ขึ้นมาอีกรอบ ซึ่งทางเทศบาลเมืองน่านได้ประกาศเสียงตามสายแจ้งเตือนประชาชนริมน้ำให้เตรียมความพร้อมและยกของไว้ที่สูงค่ะ เนื่องจากน้ำเหนือและน้ำในแม่น้ำน่านมีแนวโน้มที่สูงขึ้น ประกอบกับเครื่องสูบน้ำพังเสียหายจากการเร่งระบายน้ำในช่วงก่อนหน้านี้ ไปฟังเสียงประชาชนกันค่ะ
เอ่อโดยมากก็ได้รับผลกระทบมากเลยสำหรับปีนี้เนาะทุกปีก็ท่วมแล้วก็จะไม่มากถึงขนาดนี้ อันนี้ผู้สูงอายุที่ มีอายุเกือบร้อยปี ที่อยู่บ้านภูมินทรีเนี่ยเขายังไม่เคยเห็นเลย ว่าระดับน้ำมันจะสูงถึงขนาดนี้ แต่บ้านบางหลังนี่ที่เขา เอ่อมีสองชั้นใช่ไหมฮะเขาก็ต้องไปอยู่อยู่ได้เขาก็อยู่ อยู่แล้วทีนี้เขาก็จะล้างบ้านล้างอะไรนะตอนนี้กำลังล้างอยู่มาอีกแล้วน้ำ เดี๋ยวนี้เสียงหวอก็เตือนแล้วของปภนะว่าระดับน้ำกำลังสูงขึ้น
หกโมงมีนิดๆเริ่มขึ้นมาไหลขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวนี้มันที่ สูบน้ำอะไรมันเสียหายหมดแล้วครับ ผนังกั้นน้ำกันมันหายหมดแล้ว มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้เขาให้อพยพคนอีกนะ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมและคณะค่ะยังได้เดินเยี่ยมประชาชนเขตเทศบาลนครเมืองน่านบริเวณแยกสายสวรรค์พบปะให้กำลังใจประชาชนที่กำลังทำความสะอาดบ้านเรือนค่ะโดยได้รับฟังความต้องการของประชาชนนะคะซึ่งหลายหลังคาเรือนค่ะต่างร้องขอให้มีการสนับสนุนน้ำสำหรับทำความสะอาดบ้านเรือนเพิ่มมากขึ้นโดยทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะจะได้เร่งประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าสนับสนุนอย่างเร่งด่วน ไปกันที่อำเภอเวียงสากันบ้างค่ะ โดยอำเภอเวียงสาค่ะ เป็นอำเภอที่อยู่ท้ายน้ำน่าน ก่อนที่จะไหลเข้าสู่เขื่อนสิริกิติ์ ปัจจุบันค่ะ ระดับน้ำยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งสองวันนะคะ ซึ่งในวันนี้นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะค่ะ ก็ได้ลงพื้นที่มอบถุงยังชีพจำนวน หนึ่งพัน ชุดให้กับประชาชน ที่วิทยาลัยการอาชีพเวียงสาตำบลนาเหลือง ซึ่งอำเภอเวียงสาค่ะมีพื้นที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุวิภารวม เก้า ตำบล สี่สิบหก หมู่บ้าน ห้าพันแปดร้อยสิบเก้า ครัวเรือน หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเก้าสิบสี่ คนค่ะ รวมถึงพื้นที่ทางการเกษตร โดยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะ คือบ้านดอนชัย ตำบลกลางเวียง เนื่องจากอยู่ท้ายหมู่บ้าน อยู่ใกล้ลำน้ำน่านและน้ำว้านะคะ โดยพื้นที่ดังกล่าวยังคงมีระดับน้ำที่สูงช่วง สอง วันก่อนน้ำท่วมถึงชั้นสอง ส่วนบริเวณหน้าหมู่บ้านน้ำลดลงสัญจรได้แล้วค่ะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะคะ ตอนนี้เรายืนรายงานอยู่ที่บริเวณจุด เอ็น หนึ่ง ริมแม่น้ำน่านนะคะ โดยฝั่งตรงข้ามค่ะ เป็นพื้นที่ของอำเภอภูเพียง จะเห็นได้ว่าประชาชนมีการล้างทำความสะอาดบ้านเรือน รวมถึงมีจิตอาสาเข้าช่วยทำความสะอาดบ้านเรือนด้วยนะคะ โดยเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาค่ะ มีการรายงานว่าฟากตรงข้ามที่เรายืนรายงานอยู่คืออำเภอภูเพียงเนี่ยมีน้ำหลากเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนแล้วนะคะ ซึ่งในขณะนี้ค่ะที่จุดวัดระดับน้ำ เอ็น หนึ่ง ณ เวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ ระดับน้ำอยู่ที่ เจ็ดเมตรสามสิบสามเซนติเมตรนะคะ ซึ่งยังคงต่ำกว่าตลิ่งที่ได้มีการเสริมไว้ที่ แปดเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ โดยจากการสังเกตก็พบว่าน้ำในลำน้ำค่อนข้างไหลเชี่ยวนะคะ ขณะที่ประชาชนในพื้นที่เองค่ะ ก็ทยอยเดินทางมาสังเกตสถานการณ์น้ำเพื่อเฝ้าระวังบ้านเรือนของตนเองค่ะ ทั้งสองท่านคะ
ค่ะขอบคุณคุณนันทิกาค่ะ รายงานสดจากจังหวัดน่านค่ะ จังหวัดนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนที่ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้เลยค่ะ
ค่ะ ใช่